เจ้าพ่อนางงามณวัฒน์ไม่ใจดำเคลื่อนไหวแล้วปมแม่อิงฟ้าขอให้เมตตาลูก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าพ่อนางงามณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงพฤติกรรมอิงฟ้ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 หลังหายไปกับดาราสาวหล่อต่อนอในช่วงกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นตัวแทนชิงมงกุฎที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียจนงานนี้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนระอุในโลกโซเชียล และในเวลาต่อมาแม่อิงฟ้าวราหะก็ได้โผล่คอมเมนต์ขอโทษณวัฒน์เจ้าพ่อนางงามหลังเจอดราม่าลูกสาวหายตัวไปเที่ยวสิงคโปร์ โดยทางด้านคุณแม่อิงฟ้าวราหะก็ได้คอมเมนต์ระบุข้อความว่าคุณณวัฒน์คะแม่โบต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยอย่าโกรธน้องเลยน้องรักบอสเสมอเคารพเปรียบพ่ออีกคนอภัยให้น้องด้วยถ้าน้องคิดน้อยใจอะไรไปน้องกลับวันนี้นะคะคงเข้าไปขอโทษแม่พลอยเครียดไปด้วยน้องไม่ได้ไปไหนไกลค่ะน้องบอกแค่มาพักผ่อนแม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ต้องขอโทษจากหัวใจรักบอสณวัฒน์เสมอเมตตาน้องเถอะค่ะเขาเป็นเด็กดีอาจตัดสินใจแบบเด็กๆไปบ้างแต่น้องไม่คิดร้ายกับใครแน่นอนแม่รับรองรักเคารพคุณณวัฒน์นะคะซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านเจ้าพ่อนางงามณวัฒน์นั้นก็ไม่ใจดำเคลื่อนไหวแล้วหลังแม่อิงฟ้าโผล่ขอโทษขอให้เมตตาลูกสาวกลางโซเชียลโดยทางด้านณวัฒน์ก็ได้โพสต์สั้นๆว่าผมเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่อยากให้ลูกๆดูแม่เป็นตัวอย่างโพสต์แค่ครั้งเดียวแต่มีความหมายและมีประโยชน์ดูแลสุขภาพด้วยครับด้วยความเคารพคุณแม่เสมอครับ